การกลับชาติมาเกิดของเทพยุทธตอนที่หกสิบสอง สัตว์วิญญาณระดับต่ำทั้งห้านั้นไม่ง่ายที่จะจัดการกับมันแม้แต่พี่ใหญ่เวยยี่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้โดยง่ายเด็กคนนี้ถึงคราวตายแน่ ถ้าสัตว์วิญญาณอย่างนั้นหรอไม่ง่ายที่จะเผชิญหน้าด้วยเลยแต่ว่าพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องถูกข้าจับทั้งเป็นในตอนที่ข้าเข้าสู่หุบเขาเมฆาบริสุทธิ์เป็นครั้งแรกเพื่อฝึกฝนนั้นหลังจากได้สังหารคนผู้นั้นข้าก็ได้รับคัมภีร์สัตว์อสูรมามาลองดูกันว่าข้าจะสื่อสารกับพวกเจ้าได้หรือเปล่าไม่ต้องรีบร้อนพวกเจ้าทั้งหมดเข้ามาพร้อมกันได้เลย อย่าได้กังวลไปนี่คือมิติวิญญาณจิตสำนึกของพวกเจ้าน่ะอยู่ที่นี่แล้ว ข้าแค่ต้องการสื่อสารกับพวกเจ้าเท่านั้นการเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรที่สูญเสียจิตใจแบบนี้ดูเหมือนว่ายังต้อง ระงับวิญญาณของพวกเจ้าสินะ เริ่มเข้าใจแล้วล่ะสิ ดูเหมือนจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆมาดูกันว่าการต่อสู้จะดำเนินการต่อไปอย่างไรและเราควรนั่งลงและสนุกไปกับมันใช่แล้วขอรับท่านพี่ตราบเท่าที่เด็กคนนี้ตายอาณาจักรไปเย่จะไม่ได้รับการสนับสนุนอีกอาณาจักรหวู่ของข้าก็จะกลับมาได้ไม่ต้องกังวลไปเหล่าเด็กน้อยข้าแค่จับพวกเจ้าเพื่อทำให้งานของข้าเสร็จเท่านั้นข้าไม่ได้คิดที่จะทำร้ายพวกเจ้าหรอกนะทท่านพี่เกิดอะไรขึ้นเด็กคนนั้นถูกฉีกไปกี่ชิ้นกันล่ะถึงจะช้าเกินไปที่จะพูดแต่พวกเรารีบหนีกันเถอะตัวตลกกระโดดหนีสองตัวอย่างนั้นหรอ งานนี้สำคัญกว่าอย่าเพิ่งไปสนใจพวกเขาเลยก็แล้วกันแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ใช้เวลาทดสอบน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงอีกถ้าหากว่าข้าออกไปตอนนี้มันคงน่าสงสัยยิ่งนักข้าควรใช้โอกาสนี้ฝึกฝนคัมภีร์อสูรซึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์ได้ในอนาคตบูริกุลาฮาชานโพลาชุนเนอ ขอแสดงความยินดีกับพี่สองด้วยท่านมีลูกศิษย์ที่ดีด้วยความสัตย์จริงข้าไม่ได้ทำอะไรมากนะหลังจากที่หินหมู่ซวงมาเป็นศิษย์ของข้าข้าไม่ได้สอนเทคนิคอะไรมากมายให้แก่เขามันเป็นแค่ความพยายามทั้งหมดของเขาเองพี่สองท่านก็ถ่อมตัวเกินไปนะแต่เขายังไม่ออกมาเลยเขาอาจจะพบกับปัญหาบางอย่างก็เป็นได้ นี่ผู้อาวุโสสามแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าแผนของเจ้าคืออะไร แต่ข้าขอแนะนำให้เจ้าระวังการหยิบหินและจะทุบเท้าของเจ้าเอง พี่สองท่านพูดสิ่งใดกันข้าไม่เห็นเข้าใจเลย หมดแล้วหมดแล้วชุดสุดท้ายออกมาหมดแล้ว ฉินหมู่ซวงเจ้าออกมาค่อนข้างช้าผลลัพธ์ก่อนหน้านี้เจ้าทำได้ดีก็จริง แต่ว่าการจับสัตว์วิญญาณนั้นมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะข้าโชคดีนะเลยจับมาได้ห้าตนขอให้ท่านช่วยตรวจสอบหน่อย นี่เขาพูดจริงอย่างนั้นเหรอข้ายังจับไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว เร็วเข้ารีบแจ้งไปยังตำหนักทันที สถิติเมื่อ สิบหก ปีก่อนได้ถูกทำลายลงแล้วข้ามีคำขอนะข้าขอยืมสัตว์วิญญาณพวกนี้จะได้ไหมสำหรับเรื่องนี้ข้าไม่สามารถให้คำมั่นสัญญาใดๆกับเจ้าได้ หากว่าเจ้าต้องการยืมพวกเขาเจ้าจะต้องไปหาศากยมุนี ซึ่งเป็นผู้ควบคุมสัตว์วิญญาณเขาเท่านั้นที่มีอำนาจในการอนุมัติเรื่องนี้ หากว่าเจ้าต้องการที่จะเป็นใหญ่เจ้าจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับศากยมุนี พี่ฉิน เยียนเฟิง เป็นอย่างที่ท่านหวังไว้เลยท่านสามารถทำคะแนนได้เต็ม ส่วนข้านั้นจำไม่ได้เลยสักตัว ไม่ต้องไปสนใจเรื่องเหล่านั้นหรอก ในถุงนี้มีโอสถพัฒนาร่างกายหนึ่งเม็ดและโอสถระดับเริ่มต้นของขั้นชั้นฟ้าและขั้นสูงสุดหนึ่งเม็ด ในตำหนักแห่งดวงดารานั้นศิษย์ที่ได้โอกาสกินโอสถเพื่อเข้าสู่ชั้นฟ้าจะไม่ติดอยู่ที่คอขวด หากว่ามีโอสถคุณภาพสูงสุดนี้กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือข้ายังมีโอกาสที่จะได้เป็นศิษย์หลัก พี่ฉินข้ากับท่านแม้ว่าไม่ได้สนิทกันแต่ท่านก็ปฏิบัติต่อข้าดีแบบนี้ ชีวิตของข้าจะตอบแทนคุณของท่านอย่างแน่นอน อย่าได้ตื่นเต้นไปรีบไปได้แล้ว กลับไปยังตำหนักของเจ้าดูดซับเม็ดโอสถและปรับปรุงร่างกายของเจ้าให้ดีภายในสามเดือน แล้วเจ้าจะเข้าสู่ระดับขั้นชั้นฟ้าได้ ขอรับ นี่เจ้าได้ยินเรื่องที่สถิติ สิบหก ปีมีคนทำลายได้แล้วหรือยัง ยิ่งกว่านั้นบุคคลที่สามารถทำเช่นนี้ได้ไม่ได้มาจากศิษย์สายตรงของผู้นำตำหนักดวงดารา แต่เป็นชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าฉินหวู่ซวง ซึ่งเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสสอง ข้านึกไม่ถึงเลยว่าหวู่ซวงจะกลายเป็นศิษย์หลักในปีแรกที่เขามาถึงตำหนักดวงดารา เมื่อนึกย้อนไปถึงตอนที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกและได้รับรางวัลชนะเลิศในการสอบวรยุทธ์นั้น ตัวข้าก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเราไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเลื่อนขั้นเป็นศิษย์ขั้นสูงเลยด้วยซ้ำตงเหยียนเจ้าเป็นสหายที่ดีกับฉินหวู่ซวง เราควรจะมีการรวมตัวกันสำหรับพวกเราทุกคนที่มาจากไหเย่ไหม ใช่ใช่ใช่
เราไม่ควรที่จะไปหาเขาตอนนี้การแข่งขันจัดอันดับหลักกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เราไม่ควรทำให้เขาเสียสมาธิ
นั่นสินะ ยิ่งหมู่ซวงทำได้ดีมากเท่าไหร่ อาณาจักรไหเย่ของพวกเราก็จะยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นเท่านั้น ข้าหวังว่าเขาจะสามารถเข้าสู่ สามสิบ อันดับแรกได้ ณ พระราชวังเมคาเขียววันต่อมา ขอแสดงความยินดีกับศิษย์น้องหมู่ซวงด้วย สายตาของท่านอาจารย์นั้นกว้างไกลมากนะ คราวนี้พวกเราวังเมคาเขียวเป็นที่เลื่องลือยิ่งนัก เอาล่ะการแข่งขันจัดอันดับหลักกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ผู้เข้าร่วม สามสิบหก อันดับแรกไม่ต้องแข่งขันรอบแรกโดยแบ่งเป็น สิบหก คนจากตัวเต็งแล้วก็ สิบหก คนที่มาจากรอบคัดเลือก และ สิบหก ตัวเต็งจะไม่พบกันเองในการแบ่งสายรอบนั้น พวกเจ้าทั้งสามคนเข้า สิบหก อันดับแรกในปีที่แล้วจึงนับว่าเป็นตัวเต็งทั้งหมดเหียนหลันอันดับที่ห้าและหกเจ้าอยู่ภายใต้อันดับที่สามสิบสองทั้งหมดดังนั้นในรอบแรกไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเจ้าสิ่งที่เจ้าจะต้องเตรียมตอนนี้ก็คือรอบที่สองวูซวงเจ้าเป็นศิษย์ใหม่และเป็นผู้ชนะจากการสอบศิษย์ระดับสูงตามกฎแล้วอันดับของเจ้าจะอยู่ที่เก้าสิบสี่โดยทันทีสามสิบสองคนที่ชนะจะถูกจับฉลากโดยผู้ที่มีอันดับสามสิบสองคนแรกจากปีที่แล้วเราจะตัดสินคนที่สามสิบสองคนแรกของปีนี้ต่อไปและอาจจะต้องมีรอบสามหรือรอบสี่จนกว่าจะมีผู้ชนะอันดับนั้นก็หมายถึงเลขของพวกเจ้าไม่มีใครรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามคือใครจนกว่าผลการจับฉลากจะออกมาเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการประลองระหว่างศิษย์จากตำหนักเดียวกันในหมู่พวกเจ้าหากมีเหตุการณ์ที่โชคร้ายเช่นศิษย์สองคนจากตำหนักเดียวกันได้มาจับคู่กันพวกเจ้าก็สามารถแข่งขันเพื่อหาผลแพ้ชนะกันได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจ้าจะต้องไม่ทำลายความสัมพันธ์ของเจ้ากับศิษย์ร่วมตำหนักเดียวกันเด็ดขาดพวกเจ้าเข้าใจใช่ไหมศิษย์เข้าใจแล้วขอรับการแข่งขันจัดอันดับศิษย์หลักผู้ที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นศิษย์หลักที่โดดเด่นที่สุด เก้าสิบหก คนของตำหนักดวงดาราของข้าในการแข่งขันวันนี้ข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะแสดงทักษะที่โดดเด่นและทุ่มเทให้กับการแข่งขันการจัดอันดับที่ยอดเยี่ยมสำหรับศิษย์ของตำหนักดวงดาราเช่นนั้นข้าจะขอเริ่มการจัดอันดับศิษย์สายหลักเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
การแข่งขันเพื่อจัดอันดับศิษย์หลักนะครับไม่ต้องให้ไปหวังนะครับว่าขอให้พระเอกติดอยู่ในหนึ่งในสามสิบอันดับแรกนะครับผมให้หนึ่งในสามเลยครับเผลอๆอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคนเขียนจะหักมุมหรืออะไรไหมแต่ถ้าเรื่องมาทรงนี้แล้วก็คงอันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงไว้มาติดตามกันอีกทีในวันอังคารหน้าส่วนสำหรับตอนนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทีครับสวัสดีครับ